สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการยกกำลังนะครับ เริ่มต้นจากโจทย์ข้อนี้ก่อน2คูณ3เท่ากับเท่าไหร่2คูณ3เท่ากับ2บวก2บวก2ซึ่งเท่ากับ6ซึ่งเราไม่ต้องจับบวกกันตรงๆก็ได้เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า2คูณ3เท่ากับ6การยกกำลังกับการคูณก็เปรียบได้กับการคูณกับการบวก2ยกกำลัง3เท่ากับ2คูณ2คูณ2ซึ่งเท่ากับ8 3ยกกำลัง2อันนี้ก็เท่ากับ3คูณ3ซึ่ง3คูณ2เท่ากับ3บวก3แต่ว่า3ยกกำลัง2เท่ากับ3คูณ3 3ยกกำลัง2ได้9 3คูณ2ได้6ซึ่งหลายคนนะอาจจะสับสนว่า3ยกกำลัง2เนี่ยเหมือนกับ3คูณ2ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับต่อไปนะครับลบ4ยกกำลัง2อันนี้ก็เท่ากับลบ4คูณกับลบ4ซึ่งเราก็ได้เรียนมาแล้วนะครับว่าการคูณเลขลบเข้าด้วยกันนะครับผลที่ได้จะเป็นเลขบวก ผลที่ได้คือบวก16ซึ่งเครื่องหมายบวกไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับลบ4กำลัง3เท่ากับลบ4คูณลบ4คูณลบ4ซึ่งลบ4 2ตัวแรกคูณกันนะครับได้16คูณกับลบ4อีกครั้งหนึ่งนะครับได้เป็นติดลบ64สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเรามีเลขลบ ยกกำลังเลขคู่นะครับเช่นลบ4กำลัง2นะครับ ผลที่ได้คือเลขบวก แต่ถ้าเรามีเลขลบนะครับยกกำลังด้วยเลขคี่ นะครับผลที่ได้ก็คือเป็นเลขลบ ซึ่งอันนี้ก็สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าทุกครั้งนะครับที่เราคูณเลขลบเข้าไป เครื่องหมายก็จะถูกเปลี่ยนนะครับจากบวกเป็นลบลบเป็นบวก ตัวอย่างเช่นนะครับลบ1ยกกำลัง1นะครับ ก็คือเป็นลบ1ถ้าเกิดลบ1ยกกำลัง2นะครับ ผลที่ได้ก็คือเป็น1เลขบวกนะครับ ต่อไปก็ ลบ1นะครับยกกำลัง3ก็จะเท่ากับลบ1คูณกับลบ1คูณกับลบ1ซึ่ง2ตัวแรกคูณกันนะครับได้บวก1คูณกับลบ1อีกครั้งหนึ่งผลที่ได้เป็นลบ1ถ้าเกิดว่าลบ1ยกกำลัง51นะครับเนื่องจากว่า51นะครับเป็นเลขคี่ผลที่ได้เป็นเลขติดลบนะครับได้ติดลบ1ต่อไปนะครับ5ยกกำลัง3ก็เท่ากับ5คูณ5คูณ5ซึ่งเท่ากับ125ในทำนองเดียวกันนะครับลบ5กำลัง3ก็คือลบ5คูณลบ5คูณกับลบ5ซึ่งผลก็คือเป็นลบ125มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการยกกำลังที่อาจจะฟังดูแล้วแปลกๆนะครับนั่นก็คืออะไรก็ตามนะครับที่ยกกำลัง0นะครับผลที่ได้ก็คือ1เช่น2กำลัง0เท่ากับ1นะครับ3กำลัง0เท่ากับ1แล้วก็ลบ900นะครับกำลัง0ก็เท่ากับ1ก็นะครับดูว่าทำไมนะครับถึงเป็นเช่นนี้นะครับ3ยกกำลัง4ซึ่งก็เท่ากับ3คูณ3คูณ3คูณ3ซึ่งเท่ากับ81 3ยกกำลัง3เท่ากับ27 3ยกกำลัง2นะครับเท่ากับ9 3ยกกำลัง1เท่ากับ3ต่อมาก็3กำลัง0นะครับมีค่าเท่าไหร่ซึ่งก็ผมบอกไปแล้วนะครับว่า3กำลัง0ก็คือเป็น1ถ้าเราไปนะครับจาก3กำลัง4นะครับไป3กำลัง3นะครับเราไปได้ไงเราก็หารด้วย3ถูกไหมครับ ก็คือ81หาร3ได้27จาก3กำลัง3ไป3กำลัง2ก็คือการหารด้วย3จาก3กำลัง2ไปหา3กำลัง1ก็หารด้วย3นะครับก็คือ9หาร3ได้3ต่อไปนะครับจาก3กำลัง1ไปหา3กำลัง0ก็หารด้วย3เหมือนกันนะครับ3หาร3ก็ได้1ก็หวังว่าอันนี้ก็จะทำให้ผู้ฟังนะครับเข้าใจว่าทำไมอะไรก็ตามที่ยกกำลัง0แล้วเนี่ยผลที่ได้ก็คือเป็น1ก็ดูปัญหาเพิ่มเติมนะครับ7ยกกำลัง2ก็คือ49ลบ6กำลัง3เขียนวงเล็บครอบไว้นะครับเพื่อให้รู้ว่าทั้งหมดเลยนะฮะลบ6เนี่ยยกกำลังด้วย3ก็คือเป็นลบ6คูณลบ6คูณลบ6นะครับ ลบ6คูณลบ6ได้36เป็นเลขบวกนะครับ คูณกับลบ6ก็ได้เป็นติดลบ216นะครับ ถ้าเราเอา0นะครับยกกำลัง100 0คูณกัน100ครั้งผลก็ได้เป็น0 1ยกกำลัง 1,000 1คูณกัน 1,000 ครั้งก็เท่ากับ1ถ้ามีลบ1นะครับยกกำลัง 1,000 เนื่องจากว่าเลขชี้กำลังนะครับเป็นเลขคู่ผลที่ได้ก็เป็นเลขบวกนะครับบวก1แต่ถ้าเกิดว่าลบ1ยกกำลัง 1,001นะครับ ผลที่ได้ก็คือลบ1เป็นเลขเนื่องจากว่าเลขชี้กำลังนะครับเป็นเลขคี่นั่นเอง ก็ทำโจทย์เพิ่มเติมนะครับ8ยกกำลัง2นะครับ เท่ากับ8คูณ8ซึ่งเท่ากับ64 25ยกกำลัง2ก็คือ25คูณ25เท่ากับ625 2ยกกำลัง4ก็คือเป็น2คูณ2คูณ2คูณ2นะครับ ซึ่ง2คูณ2คู่แรกนะครับก็ได้เป็น4แล้วก็2คูณ2อีกคู่หนึ่งก็ได้เป็น4ผลที่ได้ก็คือ16นะครับ สังเกตว่า2ยกกำลัง4เท่ากับ4คูณ4ซึ่ง4นะครับก็คือ2ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นนะครับ2ยกกำลัง4นะครับก็คือเป็น2ยกกำลัง2คูณกับ2ยกกำลัง2